หัวข้อที่สาม ลำดับเรขาคณิต ลำดับเรขาคณิตคือลำดับที่มีอัตราส่วนร่วม โดยเราจะใช้สัญลักษณ์ R แทนอัตราส่วนร่วมนะครับ สำหรับค่า R นั้นเราจะหาได้จากการนำพจน์หลังหารด้วยพจน์หน้าที่อยู่ติดกัน ตัวอย่างเช่น การนำพจน์ที่สองหารด้วยพจน์ที่หนึ่ง หรือการนำพจน์ที่ห้าหารด้วยพจน์ที่สี่ หรือการนำพจน์ที่สิบหารด้วยพจน์ที่เก้า ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้นะครับจะมีค่าเท่ากันทั้งหมดเลย ถ้าแต่ละพจน์เหล่านั้นเป็นลำดับเรขาคณิตนะครับ ในส่วนของพจน์ทั่วไปของลำดับเรขาคณิตนั้น เราจะเขียนดังนี้ครับ เอ เอ็น เท่ากับ เอ หนึ่ง คูณ R ยกกำลัง n ลบหนึ่ง ดังนั้นนะครับ จะเห็นได้ว่าจากสูตรและค่าของอัตราส่วนร่วมนั้น ความรู้พื้นฐานที่เราต้องมีคือเรื่องเลขยกกำลังนั่นเอง มาดูโจทย์กันนะครับ โจทย์ข้อนี้เป็นโจทย์ปัญหานะครับ ดังนั้นแนะนำให้ลองอ่านโจทย์ดูก่อนสักสองรอบ เพื่อทำความเข้าใจในเรื่องราวที่โจทย์เขาต้องการนำเสนอนะครับ จะเห็นว่าตัวโจทย์เนี่ยพูดถึงการปั่นจักรยานนะครับ โดยปั่นเป็นระยะเวลา สี่สิบเก้า วัน จากนั้นนะครับให้เงื่อนไขสำคัญมาคือการปั่นนั้นนะครับจะได้ระยะทางรวมต่อสัปดาห์เพิ่มขึ้นเป็นสองเท่าของสัปดาห์ก่อนหน้าเสมอ จากนั้นนะครับเขาบอกว่าสัปดาห์แรกปั่นได้ ยี่สิบ กิโลเมตร คำถามคือเขาต้องการทราบว่าในสัปดาห์สุดท้ายเนี่ยเขาจะปั่นได้ระยะทางกี่กิโลเมตรนะครับ หลังจากอ่านโจทย์แล้วนะครับ สิ่งที่ทุกคนควรจะเอะใจก่อนคืออะไร คือเรื่องของเวลานั่นเองนะครับ เพราะว่าตัวโจทย์เนี่ยให้เวลามาเป็นหน่วยวันนะครับ แต่คำถามและข้อมูลทั้งหมดเนี่ยเขาบอกมาเป็นหน่วยสัปดาห์ทั้งหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งแรกคือการเปลี่ยน สี่สิบเก้า วันนะครับ ให้เป็น เจ็ด สัปดาห์นั่นเอง ต่อมานะครับ เรามาดูว่าโจทย์ให้อะไรบ้างนะครับ มาดูที่ส่วนของไฮไลท์สีชมพูนะครับ ได้ระยะทางรวมเป็น สอง เท่าของสัปดาห์ก่อนหน้าเสมอ นั่นหมายความว่าในสัปดาห์ถัดๆไปจะเกิดการคูณ สอง ของระยะทางก่อนหน้านี้เสมอนะครับ นั่นหมายความว่าค่าของอัตราส่วนร่วมก็จะมีค่าเท่ากับ สอง นั่นเอง ต่อมานะครับ ข้อมูลสีเขียวเขาบอกว่าในสัปดาห์แรกเขาปั่นได้ระยะทาง ยี่สิบ กิโลเมตรนะครับ สัปดาห์แรกก็คือพจน์ที่หนึ่งนะครับ มีค่าเท่ากับ ยี่สิบ สุดท้ายครับ สิ่งที่โจทย์ถามคือระยะทางในสัปดาห์สุดท้าย แล้วสัปดาห์สุดท้ายคือสัปดาห์ที่เท่าไหร่ล่ะ แน่นอนครับมันก็คือสัปดาห์ที่ เจ็ด นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้นะครับ n มีค่าเท่ากับ เจ็ด และสัปดาห์สุดท้ายก็คือ เอ เจ็ด นั่นเอง สรุปแล้วนะครับ โจทย์ข้อนี้ต้องการให้เราหาค่า เอ เจ็ด หรือพจน์ที่ เจ็ด นะครับ เริ่มแรกนะครับ เราก็จะมาใส่สูตรพจน์ทั่วไปของลำดับเรขาคณิตกันก่อนนะครับ จากสูตร เอ เอ็น เท่ากับ เอ หนึ่ง คูณ r ยกกำลัง n ลบหนึ่ง จากนั้นแทนค่าที่รู้ไปครับ เอ เอ็น ก็คือ เอ เจ็ด เท่ากับ เอ หนึ่ง คือ ยี่สิบ นะครับ คูณ r คือ สอง n ลบหนึ่ง นะครับ ก็คือ เจ็ด ลบด้วย หนึ่ง นะครับ จากนั้นก็คิดเลขเลยครับ จะได้เท่ากับ ยี่สิบ คูณ สอง ยกกำลัง หก นะครับ สอง ยกกำลัง หก นั้นมีค่าเท่ากับ หกสิบสี่ นะครับ เพราะฉะนั้น ยี่สิบ คูณ หกสิบสี่ ก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ นั่นเอง สรุปนะครับ ข้อนี้ตอบข้อที่ สี่ ครับ